ดูดวงชาวราศีตุล ครับผมพ้นวันที่แปดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ครับผม ตกตำแหน่งครับผมอัศวินต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเจ็ดไม้เท้านั่นเองครับผมก็แปลว่าอะไรครับสู้กับใครก็ชนะไม่เป็นสองรองใคร ครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมอซันก่อนนะจ๊ะครับคนทำคลิปก็อยากได้ไลค์นะครับกดไลค์ให้หมอซันหน่อย ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาหมอซันขอแนะนำเหรียญก่อน ครับผมเหรียญพระปาง ปราบมารปางสะดุ้งมาร ครับเพื่ออะไรครับเพื่อแก้กรรมเป็นความเชื่อของหมอดูนะครับเวลาท่านมาดูดวงกับหมอดูเนี่ยแล้วหมอดูก็จะแนะนำให้ท่านเวลาเจอติดเรื่องราวต่างๆหมอซันก็บอก ไปถวายพระปางสะดุ้งมารนะผมเพื่อแก้กรรมนะครับแต่ลองเสี่ยงทายต่อรองกับเจ้ากรรมดูเป็นความเชื่อในการดูดวงนะครับเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบบาท นะผมพกเหรียญติดตัวไว้เหรียญพระปางปราบมารปางสะดุ้งมารนะครับส่งฟรี นะครับรวมส่งอยู่แล้วนะผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้ามาดูดวงกัน นะผมโชคชะตาของท่านเป็นยังไง ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็เข้ามาสิครับ นะผมในเดือนเมษาพ้นวันที่แปดไปเราเสี่ยงทายโดยไพ่เพราะฉะนั้นในโชคชะตาเนี่ยนะผมมันจะรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกมีอำนาจรู้สึกว่าไม่เคยท้อแท้ไม่เคยท้อถอยไม่เคยยอมใครเราการสู้ในครั้งนี้จะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครเพราะฉะนั้นในโชคชะตาสู้ด้วยอะไรครับหมอจะแนะนำก่อนสู้ด้วยปัญญาดีกว่าไหมท่านอย่ามาสู้ด้วยแรงหมอท่านก็ว่าแพ้ตลอดนะการสู้ด้วยแรง สู้ด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสู้ใช่ไหมขอสู้ด้วยปัญญาแล้วกัน การที่ท่านจะสู้ด้วยชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายไม่ผิด นะผมไม่ผิดนะผมก็เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาแต่ว่าเราต้องมีเล่ห์เหลี่ยมของเราพอตัว นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ต่อสู้แล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับแปลว่าอะไรดวงของท่านนะผมเป็นนักรบต่อสู้ในช่วงชะตานี้ ในช่วงชะตาเปิดไพ่เสี่ยงทาย ครับผมการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาของท่านยังเป็นสองไม่ใช่คิงแต่เป็นควีน นะผมได้รับเหรียญโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลในเดือนเมษาพ้นวันที่แปดไป ดวงชะตานี้ยังได้รับนะครับผมตกตำแหน่งหนึ่งถ้วยทอง ถ้วยใหญ่นะผมจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอะไรก็เข้ามาตกตำแหน่งที่ดีแล้วกันนะ ครับผมแต่ว่าถ้าท่านยังไม่พร้อมนะครับระวังจะได้ลูกชาย นะเปรียบเสมือนก็ได้นะนะครับธุรกิจการงานการเงินการค้า นะครับได้ธุรกิจการงานที่ดีก็ถือว่าได้ลูกชายที่ดี สามารถเลี้ยงดูเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งถ้วยทองก็แปลว่าผ่านพ้นวันที่แปดไปเนี่ยตกตำแหน่งที่ดี ครับผมแต่ถ้าบอกว่าอาจารย์หนูอะ ผมอะ ดวงชะตาไม่เห็นดีเลยโคตรยากจนเลย ท่านตกตำแหน่งอะไร ท่านต้องดูดวงให้ตัวเองนะ ท่านจะมาเหมารวมกับราศีของหมอซันไม่ได้นะ เหมารวมของราศีมาดูดวงโดยกว้าง เกิดเวลาเดียวกันตกฟากก็ไม่ใช่เวลาเดียวกันตายจะมาตายพร้อมกันเหรอ ใช่หรือไม่ ท่านจะมาเหมือนกันไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านต้องดูดวงให้ตัวเองดูยังไงเอาดูตกตำแหน่งก่อนแค่นั้นเนี่ยท่านตกตำแหน่งไหนล่ะ ครับตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งคอขาดโอ้โหไม่ต้องทำมาหากินแล้วอยู่เฉยๆก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบอย่าเป็นหนี้ อันนี้มันเป็นความเชื่อของการดูดวงเพราะฉะนั้นท่านต้องดูให้เป็นท่านฉันตกตำแหน่งไหนถ้าท่านเศร้า นอนไม่หลับกระวนกระวายก็สับตกตำแหน่งไม่ดีนะอย่างท่านนอนตกตำแหน่งไม่ดีนะถ้าตกตำแหน่งดีจะเป็นไง ตื่นขึ้นมายิ้มเลย เออมีเงินใช้ เออหรือว่าไม่มีเงินใช้ก็ได้แต่ยังยิ้มอยู่อะครับผมมันมีจริงๆนะคนที่ไม่มีเงินแต่ว่าก็ยังยิ้มอ่ะ ครับผมมันตกตำแหน่งที่ดีไงครับดวงชะตาเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวเรื่องนั้นสุขภาพแข็งแรงจิตใจแช่มชื่นมีเงินพอกินพอใช้พอแล้วแต่ดวงชะตาของท่านมันตกตำแหน่งได้รับถ้วยทอง นะราศีโดยรวมเพราะฉะนั้นรับตำแหน่งรับได้รับถ้วยทองท่านก็เปิดโอกาสตัวเองสิครับ อย่ารอช้าท่านก็เห็นสังเกตต้องดูใช้สติปัญญาของท่านดูว่าช่วงไหนเป็นยังไงแก้ไขยังไงนะผมคนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอนะต้องบุญทั้งบูนะ นะผมจูกัดเหลียงใช้อะไรครับใช้ คาถาเวทมนต์ด้วยนะเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องครบถ้วนนะนะผมเพราะฉะนั้นท่านต้องบุญบูจัดหนักจัดเต็มนะนะเก่งต้องเก่งในทุกด้านนะ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาก็สำคัญนะผมแปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงนี้จัดหนักจัดเต็มจะรออะไรอะครับ ไม่แพ้ใคร ถ้าดวงนี้ไม่แพ้ใครอะหมอซันก็ทำนายโดยรวมของราศี ไม่แพ้ใครแปดไม้เท้าก็มุ่งสิครับทำงานเล็กน้อยเอาให้หมด ตั้งใจทำมาหากินไม่รวยให้มันรู้ไป นะผมแต่ว่าถ้าท่านบอกว่าผมไม่ดีผมไม่เอาอะไรเลย ก็มันก็ไม่ได้ไงก็คุณไม่เอาเพราะฉะนั้นคุณสิ่งที่คุณจะต้องทำดวงชะตาตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองคุณก็เดินออกไปหา เอาโอกาสทองกลับมาบ้าน นะครับผมถ้าไม่ซื้อมันจะถูกหรอ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแปดไม้เท้ามันจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามันต้องรู้สึกฮึกเหิม ก็เข้ามาสิคะ นะครับผมก็เข้ามาสิคะน้องก็รอพี่อยู่แล้วไง นะผมก็เข้ามาสิคะเสียขา นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้อง นับเด็ดขาดนิดนึงทั้งเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายไม่ได้ด้วยเล่ห์ใช้เวทมนต์คาถา ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรอีกลื่นเริงสังสรรค์ขอไล่ลำก่อน ผมไล่ลำสี่ไม้เท้าที่ไรหมอซันขอลาขอลำกัน ผมไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน หมายว่าเลยดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ไล่ลำอ่ะ เราก็บอกแล้วไงหมอซันบอกให้คุณฟังคลิปนะ นะผมคุณรับพลังบวกนะหมอซันไม่ทำนายพลังลบเด็ดขาดนะผมมีนะทำนายได้นะ นะผมแต่ไม่ทำนายผมทำนายก็หมอซันถ้าเจอพลังลบหมอซันก็บอกคุณจะก้าวผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ทำนายพลังลบเพราะว่าดวงราศีแต่ละคนมันกว้างบางคนเขารวยเอารวยเอาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปขัดเขาได้ยังไงเพราะฉะนั้นให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์สี่ไม้เท้า ท่านต้องลื่นเริงลุกขึ้นมาลำ <laughs> ไม่เลยลำตอนเที่ยงคืนนะ <laughs> โอ้ลำ อาจารย์บอกให้หนูลำ <laughs> มีความสุข ความสุขแช่มชื่นมีความสุขผมต้องทำอย่างนี้นะจริงๆนะโลกนี้มันโหดร้ายนะผมเพราะฉะนั้นท่านต้องเปิดดวงชะตาตัวเองไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน นะไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะเต้นระบำ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะบังเกิดนะผมดูดวงท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับท่านต้องเสริมดวงชะตาตัวเองนะ บอกอาจารย์ดูอะไรดีอะไรขนาดนั้นอวยอะไรขนาดนั้น อาจารย์เสริมพลังบวกเว้ย ผมมันต้องเสริมพลังบวกนะผมแต่ว่าดวงนะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะดวงท่านมันตกตำแหน่งแบบนี้จริงๆนะผมเพราะว่าเราเป็นการเสี่ยงทายขึ้นมานะผมมาเปิดไพ่กันต่อ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาถือดาบ ครับตั้งมั่นเอาจริงเอาจังอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาก็เข้ามาสิครับ ผมกลัวแล้วครับความยากจนนะหนังปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันคือความยากจนอีไปจากอ้วเลี้ยว อีไปเลี้ยว ผมพูดเหมือนคนจีน คนจีนเขาจะอีจะไปจากอ้วเลี้ยวแล้วก็นั่งร้องไห้ ผมคนจีนโบราณนะ เกาอะไรพวกนี้เขาจะนั่งร้องไห้ ปีไปจากอ้วเลี้ยว ครับผมแต่สมัยนี้ไม่อยู่กันแล้วไปกันหมดแล้วไปสวรรค์กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน นะถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย นะผมก็ต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นหมอซันขอทำนายดวงนี้ไม่เป็นสองรองใครดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ